ก็ได้
ตอนแรกผมก็บอกหูจักครับ
ติ
นางเอกบอกกับลูกสาวบอกว่าสัน
บ่
ครับ ต้าวหยองต้าวหยองผู้ใดเนาะต้าวหยองต้าวหยองว่ะ ผู้ใดมีเป็น เอฟ ซี ต้าวหยองมีบ่ครับ ปาดหลายก็ฮักก็พระเอกตัวเนี่ย เอาหัวเอาหัวหน้าเชิญเลยครับหัวหน้าเชิญเลยครับ
อ้าวบักละเอาซีพาลูกออกมาซีเอ้ย
เอาเอาอันนี้ผมเป็นต้าวหยอง
อันนี้
ผมเป็นต้าวหยอง
มาขายหน้าขายตาก็นี่
เอาเอา
ย่างเป็นไปนอนบ่นอนบักปอบนี่
เนี่ย
โอ้
ยิ้ม ยิ้มจะไงหัวหน้าเพิ่นบ่
แน่แน่แน่
สอรออีกแล้วอีห่า
เอาให้หัวหน้าแนะนำ
หวัดดีพ่อลูกหวัดดีพ่อหวัดดีพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หวัดดีพี่น้องทางบ้านนะหวัดดีครับ
หวัดดีแบบเกาหลีใช่ไหมลูกแม่สอนมานี่
โอ้เจ๊ก
ยัง
เจ๊กตัวนั่นน่ะ
เอานั่นแหละเขาจะไปเกาหลีเขาได้ซ้อมไว้
ดี
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้จะเกาหลีจะเฝ้าไปนะลูกนะ
ไปไหนพ่อ
มันโควิดหลายลูกหลา
หนูสิพาคำผุนไปอยู่จากมืออยู่
ตอนนี้พ่อไปลูกตอนนี้พ่อไป
กูจะตะมุตลกไปมันตายที่พุ่น
อ๋อ เอาเจ้บ้านครับนี่เด้อนี่เด้อกับบัวตูมนี่เด้อ
ผู้ใดที่เป็นบ้าไปนะมึง
ยังก็ไอ้
ผู้ใดที่เป็นบ้าไปนะมึงออกไกลๆพวก อีห่านี่อยู่น้ำเขาเบิดปีเบิดซา
เอาเอาสัมผัสสัมผัสสัมผัสอ่า
เอาสัมผัสละสัมผัสเขา
เนี่ยกีบปากกีบข้อเขาเราได้บาทนี่
นี่
เอา
นี่บอกนี่บอกเขาเอิ้นว่าน้องหมูสับนะ
หมูหยอง
เฮ้ย
หมูหยองหาเอ้ยกูว่า
เอาเพิ่นมักเนาะเพิ่นมักเพิ่นมักเอา
ว้า ตัวจริงมารอแต่ลูก โอ้ยเงินอยู่ใส่เนาะสู แม่มากแม่มาก
แน่แน่แน่
โอ้ยบายเนี่ยถอพ่อ แล้วเบิ่งว่องจะของมีแต่อื่นเลือดอาลาดอยู่
ห้อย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 
คือวางสันนอกวันนี้
เจ้าเอาหยังกับเกียงใจคอยได้ไหมขอยยืนอยู่นี่ไหม
ให้กูเบ้าเนี่ยขั้นไม่อยู่ปากกูกูเบ้ารวดดิ
โอ้ตาย
เดี๋ยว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 
นี่อย่างพ่อ
บัวตูมว่าบงเขาอื่นละลาดเป็นบอ
จ้า
เอ้าสมโอ ไปเอิญนุ่มฝรั่งมาดูลูก
เอา
อ่านุ่มคิดมาจากบาทดูนุ่มคิด
มาสู้กันดูกับต้าวหยองบาทนี่
มีหอดตัวสู้กัน
อ่า
ลองเบิ่งดูบาดเนี่ยเอา
ได้ละสู
นี่
อันนี้พระเอกใหม่
อันนี้พระเอกไม่เสียงประมือให้นุ่มคิดนะครับ
พระเอกใหม่
เอาให้ อ่ามาหยินตั้งปีสก่อนมาหยินตั้งปีสก่อน
เอา
ละมาจากดังน้ำใหญ่ตีมา
ให้สูไปทั้ง
แน่
สูสูไปทั้งพุ่น
เฮ้ยมึงมึงหนาพ่อมึงนี่หา ขึงตาเจ้ากูยุ่นขากูจะได้
เอา ต้าวหยองลูกฝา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 กผลงานในลูกต้าวหยอง
ครับกราบสวัสดีครับผมต้าวหยอง <laughs> ต้าวหยอง เอล ซี จี ครับ
เอาสวดครับพี่น้องครับ
มาต้องเขินเอียดอก
โอ้ย
เอาทางนี้เบิ่งจากหน่อยเอา เอาซื้อหยังครับซื้อหยังครับ
อ่าสวัสดีครับผมคิดคิดชยะนะครับ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่เวทีหม้อลำเลยเออ
เฮ้ย อันนี้หมอลำเนี่ยนี่หมอลำหมอลำ
เอา
อย่าเบาไต้อย่าเบาไต้อย่าเบาไต้ต้องเบาเล่าเบาเล่าได้บ่ลูกเราเอาได้บ่
หมอลำหมอลำนี่หมอลำหมอลำ
เร่งได้เร่งได้ครับเร่งได้
เบ้าได้พ่อพ่อ
เบ้าโลดเบ้าโลด
ว่าวตกเล่าครับ
นี่
แม่ก็จะว่าภาษาใต้ได้แท้
เป็นคนจังหวัดใดลูกเป็นคนจังหวัดไหน
เป็นคนนครเนี่ยแหละครับ
นคร นครพนม
บ่แม่น
บ่แม่นดินนครหยัง
ลงไปอีกนิดมึงพ่อ
โอ้
พ่อพ่อ
นครราชสีมา
อ้ายเกือบแล้วพ่อเกือบแล้ว
เกือบแล้ว
นครสวรรค์
แม่นบ่
ลงไปแล้ว
เอออายุใสลูกอายุใสครับ
เป็นคนนครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชพี่น้องอันนี้เป็นคนไต้อีหลีนะพี่น้องเด้อ
คนใต้
ใจเพื่อนอยากเป็นหมอลำครับ ดาราน้ำมา
โอ้
โอ้
อยากเปลี่ยนคนเทิงนี่
แน่แต่ว่าจังสันจังสีต่อหัวหน้า
โอ้ย
อย่าว่าจังสันจังสีต่อผมอยากให้นุ่มคิดนี่ถามเต้าหยองเบิ้งสันเด้เพื่อนที่เว้ากันรู้เรื่องบ่สันเด้
เมียมึง
เอา
อีสานกับใต้บัด
เอาอีสานกับไต้เอาจากบาทดูบังลาดู
ตรึบเลยลูกตรึบ
เอออาจจะเป็นคู่จิ้นคู่ไม้นะพี่น้องเด้อ
ผมเป็นเลวตะวันนี้
ว่าเอาเป็นหยังก็เอาลูกเป็นหยังก็เอาอ่าลองถามภาษาไต้ดูเอาเราจะหูเรื่องบ่
ถามแม่ลูก
บาดอันนี้ไหมเตาย่องเตาย่องที่เขาว่า
นี่
ดังร้อยไว้
อืม
มึงได้ยินบอกเขาบอกว่าดังมึงลอยไหมนั่นน่ะ
เฮ้ย
เออกูก็ได้ยินมาจังแซ่นแหละสิ
ความเดียวกันความเดียวกันได้ยินความเดียวกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาอีกแค่นึงเอาอีกแค่นึงเอาอีกแค่นึงเอาคำเอาด้วย
บอกว่าน้องเขาดังร้อยแล้วก็คือ
เอาแปลอีกแค่นึง
ดังลอยลอยเรียบร้อยแล้ว
เอาเอาจังสี่สนุ่มคิด
อีสี่มัน
บักลาเว้าเล่าซะเว้าเล่าซะน้องน้องน้องจะบ่รู้เรื่องลูก
ครับเมื่อนี้ครับผมคิดคิชยะนะครับ เป็นหมอลำไม้นะครับ จากคำผุนร่วมมิตรนะครับเมื่อนี้ดีใจแห้งพ่อเราบอกว่าอันมาพบกับน้องเต้าหยองว่าสั่นปาดอันนี้ว่าเต้าหยองครับ
แมน
เออฮะ
ปาดเป็นตาหักแท้
แน่
แน่เนี่ยมันบอกกันไปมันจะจีบกันต้นนี่แหม่
พระเอกซุ่มพระเอกหมอลำคือเบิงลูกจังสี่
ให้คุณพ่ออ่าเอะนะครับเบาว่าเต้าหยองตอนนี้มีผลงานอย่างแน่นะครับ
จื้อได้บ่หลายๆนั่น บ่อยเขียนใช้มือกับบ่หูจะเขียน
ครับกะ
เนาะ
กะกำลังหัดกำลังฝึกเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องว่าเอ้าพระยายเอะเป็นหยังคืออ่าเอาใจใส่แต่เต้าหยองแท้ว่าซั่นผู้ลางคนที่สงสัยเนาะคือจริง ๆ แล้วพวกพี่ๆน้องๆนะเพิ่นเก่งเบิดทุกคนแล้วนะครับ แต่เต้าหยองนี่คือความใฝ่ฝันอยากเป็นนักร้องคือพวกพี่ๆอยากเป็นหมอลำคือพวกพี่ๆแต่พรสวรรค์ยังบ่ทันได้มีครับ แต่ต้องหาพรแสวง ฉะนั้นอยู่ใกล้พอก็พวกพี่ๆพวกพี่ๆเพิ่นมีภารกิจที่จะต้องไปเฮ็ดไปทำแต่ละมื้อแต่ละเว้นครับพ่อก็ได้เต้าหยองมาอยู่ใกล้พ่อได้บอกได้สอน แต่ก็ยังบ่ทันได้เก่งพี่น้องก็แม่นเด็กน้อยก็กำลังหัดจุจะจุจะจุจะอยู่
เดี๋ยวก็เป็นเองครับหัวหน้าครับเดี๋ยวก็เป็นเองครับ
ครับ ก็อาศัยการเวลาและก็อาศัยพวกพี่ๆเนี่ยคอยดูแลอ่าซอยดูแลซอยเท่นซอยหยังให้โดยเฉพาะอ่าเมซี่ปากหมามันนี่แหละครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยหัวใจหูจักซื้ออีหลี
นุลึงเหรอพ่อ
เตะอ๋อ
เออด้านนุก็ไม่เครียดดอกพ่อนุหยาบ
ฉายามัน
อ๋อเหรอครับอ๋อ
ครับ คันคันได้กัดแล้วบ่ปล่อยเนี่ย
อ๋อ
ให้ก็ลดไปเลย
ป้าดเป็นตะยานเป็นตะยาน
กูเป็นหอดหมาฝรั่งอย่างนี้ว่าเยี่ยมอ่อนแงมึง
ครับจังไดก็ขอฝากกันเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าจะด้านหน้าเวทีของระเบียบวาทะศิลป์
ค่ะ
หรือสิด้านการละครของช่อง เอ เอส พี อ่าเรื่องเซี่ยวซ้ำน้อย แต่ก็ยังบ่ได้ถ่ายทำดอกของก็เริ่มที่เปิดกล้องนะครับผมก็ขอฝากแล้วก็อ่าด้านต่างๆกันแล้วกัน อันนี้บ่ฝากได้เต้าหยอง ฝากศิลปินของระเบียบวาทะศิลป์ทุกๆชีวิตนะครับ
ค่ะ
อ่าผู้ผู้ผู้ที่มีผลงานมาแล้ว หรือผู้กำลังเสียผลงานออกมาสู่สายตาของพี่ของน้องนะครับก็ขอฝากไว้เป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องครับเป็นบุญหลายดีใจแล้วครับที่มีโอกาสได้มาขึ้นเวทีของคำผลร่วมมิตร โดยเฉพาะนักดนตรีครับโอ้มือนี้ว่ามันเล่นอยู่วงเจ้าของ ที่แรกก็ย่านแต่ลูกๆว่าห่วยที่ร้องถึกดนตรีเพิ่นบ่ละลูกดนตรีเพิ่นเล่นฮาวแต่เด้
อ๋อระเบียบกับหาวคือกันครับ
วงนี้เล่นเล่ากว่านี่เล่นเล่ากว่า
เอาครับขอบคุณขอบคุณไปยังท่านอ่าคุณพ่อเอกครับกับทีมงานลูกๆหลานๆสุขุสุขคนครับเอาบ่ได้เบาอย่างหลายครับวันนี้ครับ ส่งมอบหน้าที่กับพระเอกหนุ่มจากระเบียบวาทศิลป์กับนางเอกระเบียบวาทศิลป์นะครับ
ค่ะ
เชิญครับอ้าว
เป่าแค้นเกี่ยวสาวส่งความสุขพี่น้องต่อในช่วงนี้
เอามาต่อกันยกที่สองพี่น้องยกยกแรกผ่านไปยกสองมาค่ะวันนี้กับเพลงนุ่มขวัญใจเป็นแฟนแมนจักรพันธ์ค่ะ
บ่มีเต้าบ่
เออเต้าแมนเต้าแมน
เสียงแคนดังโจรเออโจร
เฮ้ยตะกี้ไม่ใช่บัวตุ่มแล้วก็ล้ำก่อนนี่ล่ะ
สมือแล้วไปยุดใส่ยังมาสั่น
โอ้ยชูมือตายแล้ว
โอ้ยตายแล้วที่โอ้ยตายได้ตัวเดียวกูจะสู
จากคนเป่าที่เช่ารักมาสมัครเป็นแฟน จังเป่าแค้นแทนเสียงอาย เป่าไล่ยาวไล่ซอย
อ๋อ
สุดสะแนนแล่นแล้วแต่
ไปอยู่ไปมูกันก่อน
ขอความหักจากน้อง สิของใดแน่บ่นอ
ไอ้ไอ้สอนน้องหยอนฟ้อนกันน่ะหยองหยองมึงพ่อใหญ่สิสอนฟ้อนละ อ้าวฮึดจ้า อาจารย์อาจารย์เจ้า
เอาสู่เขาเด้อ เต้าตูมเต้าตูม
โอ้ยจะมาตาสรุ่นนี่
เสียงแค้นอาย เสียงแค้นอายเป่าเป็นลายและเด้อว่าลำลองยาวกันจากและเด้อว่าใจผู้บ่าวกันจากและเด้อว่าใจผู้บ่าวเป่าเกี่ยวสาวเป็นภาษาแคน แต่แล้วต่อยสาวเอ๋ยมาค่อยบอก็แล้วต่อยมักคอยหรือมักผู้ใด แต่แล้วแต่ หากแต่แท้บ่เคยเปลี่ยนใจ
เอาสอนกันเบิ่งกันนะ
ให้แน่นละแขนอายออกลายว่าหักเจ้าลายถึงตายกะสางนางคนโก
เอ อ
คนโก
เจ้าจ๋าเจ้า
โทโทฟังแน่อย่ามัวแต่เป่าบุญละละจอยพองโกนเพียง
ได้โอกาสเขาหน่อยอีเถ่าเอ้ย
จนจนละเวียนวนมาเป่า เอามือกุมเตาละแขนเจ้าเป่ามาหยอดไปว่าละลาเอ๋ยนางเอ๋ยหยอดหยอดไปว่าละลาเอ๋ยนาง
เจ้าของสอนเขาฟ้อนได้บอก
สอนน้อง
เอ๋ย
บอกบอกให้เขาสอนกูแต่
อยากเป็นเคยของแม่เจ้าดีอยากยื้อมาสอนเข่งบอนเจ้าแต่ดอละอยากติดต่อละแต่ต้องเป็นตังดังเมืองเดไทยเป็นปีมีผู้มามักมาสมัครหัวใจละไปหนอนางนองมีเครือของคล้องใจเจ้าแหละบอละจังละเจ้าละแตกเดือละเจ้าขึ้นจุมจีหาก
อย่าไป
เจ้านี่บ่มีผู้เสยสมอย่าบังคมดีกล่าวว่าหักนางทางอายทางอายว่าทางอายทางอายว่าทางอายเอาขึ้นคำแอว
กูหลบใหญ่
สาบานว่าบ่คิด
เสียงแค้นอายเสียงแค้นอายเป่าเป็นลายและเด้อว่าลำลองยาวกันจากและเด้อว่าใจผู้บ่าวกันจากและเด้อว่าใจผู้บ่าวเป่าเกี่ยวสาวเป็นภาษา แคน ขอบคุณแม่ลุนแม่ดาวรุ่งแม่หวีนะครับ
เอามวนกันต่อก็แล้วกันค่ะ
เจ๊หมวยด้วยนะครับผม
สาวน้ำพระล่องห้องให้ก็แล้วกันนางเอกสาวเสียแก้วน้องแก้วสุกัญญา
สอนอย่ามานฟ้อนเนี่ย
ผู้ใด
อย่ามาน
ว่าตุ้มแหละสอนดูลูก
แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกแปลกหน้าเหมือนแขกตากลมผมยาวผิวพรรณออกเป็นสีขาวขาวความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดีหุ่นปลาร่างเพรียวอารองชองใส่เส้นทองสิบบาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศีสิบห้าพอดีอายุพอประมาณวันแรกไปเจอกันที่บ้านเข้ามาในงานเข้าพรรษาน้ำพองบรรยากาศทำไมสองต่อสองสบตายืนมองเขาชักลองถ่ายเอาใจ กนั้นเขามาควงเข้ามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม
เตรียมตัว ฮะฮะ
ความเร็วจอสิมาขอตั้งหลายเทื่อความเร็วจอสิมาขอตั้งหลายเทื่อทุกพ่อแม่พวกเสื้อก็วางเนื้อเสื้อใจ จนว่าได้มาเที่ยวงานใหม่ก็มาจวบเหลือใจปล่อยเขาล้วนลึงเขาชมเล่นแต่หัวเต้นแต่หัวคำเขาชมเล่นแต่หัวเต้นแต่หัวคำถูกเขาทำปนปีเดี๋ยวนี้ผ่านกายจนว่าได้เวลาล่วงตีสามกลับถึงยามที่เมื่อนอนก็มาจอนมาเออ นั่งตบยุงรุ่งเช้าจนตีห้าผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้นแฟนฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่งหกโมงตรงเรือรถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกจนสลับดับไม่ไหว ฉันคิดแปลกเลยแหลกตามเขาไป ถามที่ไหนก็ไม่มีวี่แววจนหลงห้องสาวน้ำพองคนละซาจนหลงห้องสาวน้ำพองคนละซาน้ำตาไหลอาบหน้าของท่าผู้บ่าวรวยไปสิช่วยออกค่าโดยสารสาวน้ำพองมางานละงานเลยไป ไอ้ไทยกลุ่มมาซุ่มกันมาโฮมานะแฟนผู้ก่อเขาโซทิมซ้ำแมวเห็นหุงแล้วน้ำพองโยทั้งใดย้อนมนทินงานใหม่ ใจกลมใจ น้อเมื่อบาละ
ขอฟังอีกสักรอบค่ะพี่น้องค่ะ นางเอกน้อยเสียงดีน้องบีบุษกรค่ะ
เรียกใหญ่ได้ละ
เนี่ย
แม่ไอ้ป้าน้อง อาสาเมา
ไม่บอก
อย่าสเศร้าเด้อไอ้คน
ผู้สำคัญเนาะ
ส่งรอยยิ้มให้น้องก็ พอไอ้คนหล่ออย่าตกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอายครบทุกส่วนในเรื่องของร่างกายมาหัวใจยังบ่มีไผ สูน ยันแต่ตัวน้องมีงามคือแม่เก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาละแก้มขาวจูนผู้ละเฮ็ดจังใด มาดองสิลองเบาเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องนี่ละบ้า ได้กับอายน้องสิ เป็นละภรรยาอย่าเสียเวลาจะมากิ ฮอดเมเก่าเป็นคนละสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมเก่าน้องไม่ได้น้อยใจ ลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยงซอยขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ อยากแต่โตน้องมีงามคือแม่เก่าของอายนันนาของอายนันนาละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใดอันน้องสิลอง
ไม่หยิบคักแท้
นะ มันคาหัวใจน้องนี่ละบ้า
แต่แม่ใหญ่ๆเนาะ
ได้กับอายน้องสิเป็นละภรรยาอย่าเสียเวลาอายจะมากินฮอดเมเก่าเป็นคนละสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องแม่เก่าน้องไม่ได้น้อยใจลูกหญิงสายน้องสิขอเลี้ยง ซอยขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ
ขอฝากหัวหน้าหน่อยค่ะน้องเบลถาปนับพ้นล
ดวงตะเวนส่องแสง แยงตาไอแต่เศร้า ไอเราคิดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แรง จากว่าเป็นตั้งใด อยากกินแต่หน่อไม้เอามาต้มมาหมกมาสุกมาแกงก็อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทางเดี๋ยวเราไปละนะครับแพง อย่าลืมเด้อการตาเสียมน้อยไว้คุณไปแทงบางนอแหนงมันอาจเกิดอยู่
ำดาวลูกดาว
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เนี่ย
งัดทั้งงัดทั้งงัด ทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งโอ้งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดโอ้สิบหด งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
น้องบ่ค่อยมีเสียง น้องเลยโลจากหมอกเพื่อน
ก็ย้อนว่าฮักเจ้าแห่งที่ให้แสดงจังใดที่ไอ้สนไปหาหนอไม่กับพ่อเด็กไกลได้แย่งเจ้าบ่มีไผทอถ้าบ่ล้อแต่ฮักหลายแต่เจ้าบ่มีทางไปไปหาหนอไม่น้ำอายเนี่ย เด้อคำแพง
ฟ้อนงามๆบักลาฟ้อนงามๆบักลาหยองแม่นบักลาเบล
มันเป็นข่อยแล้วเอา
นี่
มาเมืองเด้อพี่น้องทางบ้านเด้อมาเมืองลิงฟ้อนบัดนี้
เฮ้ย คนคน
เอาสิ
เจ้าโอแห่งสิให้ จังใดที่ไอ้สดไปหาหนอไม่
กับพ่อเด็กไกลได้แย่งเขาบ่มีไผทอ แต่หากหลายถ้าเจ้าบ่มีทางไปไปหาหน่อใหม่น้ำอายแน่ เด้อคำแพง
ทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
เด้า
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 งัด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 เอ้ยไม่เอลดีแท้เนาะ
โอ้
นั่นแม่บอกแล้วตัว
สมน้ำหนังบ่ซุปฟอนเสิร์ฟสมน้ำหนังบ่
เป็นหยัง
จื้อท่าบ่ได้เห็นบอกหยองไปเด้าอ่ะ
บ่แมน
เป็นหยัง
คนหาร่องบ่ถือก
ว่าแม่นเด้ผู้ส่วนส่วนบ่ถือว่าหันนี่
เออ
ตื่นเต้นตื่นเต้นแต่มีโอกาสมารวมสนุกกันมื้อนี้
ตื่นเต้นเหรอติ
เออตื่นเต้นถึงหาใหญ่
ลืม
บุยขนลุกแหม
ขนลุกขอบคุณพี่น้องกันแล้วกันทางบ้านค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่น้องชาวคำผุนรวมมีตุผุนสกลกันแล้วกันค่ะอันอันนี้ยังก่อมืออื่นนี่เขาเห็นอียังก่อ
ค่ะพี่น้องคะฝากพี่ฝากน้องผู้ชมไร้สดอยู่ทั้งบ้านค่ะและกับพี่น้องที่อยู่ในลานเพื่อนแห่งนี้นำที่เขามาร่วมมวลรวมซืนกับทีมงานคำผุนรวมมิตรและกับทีมงานระเบียบวาทศิลป์ค่ะสำหรับมืออื่นค่ะพี่น้องค่ะเป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่ทีมงานระเบียบวาทศิลป์รวมกับศิวราการ์เด้นค่ะพี่น้องซีจัด
ครับ
streaming live ค่ะพี่น้อง ค่ะแมนค่ะมืออื่นสิเริ่มจำหน่ายบัตรเป็นมือแรก
Streaming Live
เอาบัตรจักบาทละ
บัตรหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทมอดสองร้อยเด้
เท่าไหร่ก่อ
หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาท
ว้าย
เลขสวยตัวนี้
ถึกถึก
เออมืออื่นนะคะจะเริ่มจำหน่ายบัตรตั้งแต่แปดโมง
ครับผม
แปดโมงสามสิบแปดนาที
ค่ะ
ค่ะเลขสวยคือกัน
เลขสวย
ลงท้ายด้วยแปดค่ะพี่น้องคะฝากพี่ฝากน้องน้ำแน่กันแล้วกันค่ะเป็นกิจกรรมดีๆนะคะพี่น้องโอ้เปลี่ยนแปดโมงสิบแปดโอ้โอ้
ครับ
สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
แปดโมงสี่สิบแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายได้บ่อีหยังคือ streaming live
ค่ะ
มึงอธิบายแล้วกูเรียนมาสูง
พี่น้องบ่ฮู้จักว่าเฮ็ดหยังว่าซั่น
โอ้
สิเป็นการ
แมน
อ่าสิเป็นอ่ากิจกรรมของทีมงานระเบียบวาทศิลป์สิเป็นการอ่าแสดงของอ่าพระเอกนางเอกเออเป็นการนำเสนอรูปแบบใหม่ค่ะพี่น้องค่ะเป็นซีรีส์
ค่ะ
ซีรีส์
ค่ะ
พ่ออยู่นี่ป้าได้เป็นดาราบนต้นเดียวเนาะ
เออ
โอ้โห
เออ
มีหนังสั่นมีละครสั่นพร้อมพี่น้องค่ะเอาซีนี่ต้องดีอยู่ตี
มีละครสั่น
คือว่าซีรีส์
เอออย่าลืมนะพี่น้องเด้อพรุ่งนี้นะคะแปดโมงสี่สิบแปดนาทีเริ่มจำหน่ายบัตรนะคะสำหรับผู้ใดที่อาจองบ่ท่านต้องฟ้าวจองเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แมนครับสำหรับพี่น้องที่อยากเบิ่งมิติใหม่ของระเบียบวาทศิลป์เคยเบิ่งร้องเพลงแล้วก็ฟ้อนแล้วก็ย้อนบัดนี้เปลี่ยนใหม่เป็นหนังแมนครับเป็นหนังสั้นนะครับซีรีส์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เป็นซีรีส์
แมนค่ะพี่น้องครับ
ซีรีส์บ่เป็นซีรีส์
ซีรีส์ซีรีส์
เอ้าเล่นมือไหนบัดนี้ล่ะ
เอาวันที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่น้อง
ยี่สิบเก้าที่ฮอดเนี่ย
เออเพิ่นสิเริ่มแบบ
คือที่เตรียมตัวท่านทายจากมือ
ว่าเตรียมตัวท่านจะได้เฮาพร้อมพอแห้งละเม
โอ้ ปาดหนารุ่นเด้เนาะ
พี่น้องคะเป็นหลายบทบาทค่ะของนักแสดงของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องบ่เคยเห็นบทบาทใดพี่น้องก็สิได้เห็นค่ะมันจะเป็นรูปแบบการแสดงแบบซีรีส์หมอลำเป็นมิติใหม่ของวงการหมอลำเลยก็ว่าได้พี่น้องคะฝากน้ำแน่กันแล้วกันนะคะพรุ่งนี้นะคะเวลาแปดโมงสี่สิบแปดค่ะเริ่มจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋วค่ะสำหรับพี่น้องที่รับชมอยู่ทั้งบ้านซื้อได้ทั้งไหนวะทีเออเพจของทีมงานระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจก็ได้สิมีแอดมินตอบนะคะหรือว่าซื้อทางศิวราการ์เด้นก็ได้เออพี่น้องพิมพ์เข้าไปเลยศิวราการ์เด้นเออพิมพ์เข้าไปซื้อบัตรซื้อตั๋วบอกว่าซื้อซื้อตั๋วนะคะอ่ะที่จะรับชมการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
streaming live ของระเบียบวาทศิลป์ค่ะ
มือนั่นว่าธรรมดาเด้พ่อแม่นพี่น้องถึงพบกับทีมงานพระเอกนางเอก
มีหยังเจซี
มีฮอดดารามีฮอดอ่าเขาเอิ้นอิหยังก่อแม่มองอีหยังก่อเออ
ศิลปินรับเชิญ
อีหยังนี่สักที
ปอบยิบ <laughs> มึงสอยหาพอมกูจื้อคือรถออกอยู่นี่ พบกับเน็ตไอดอลทั้งหลายแหละแล้วก็ น้องมูยองนี่สิได้มากับผู้ใดคือว่าสิเปิดตัวบนนั้นติลูก
อืม แมน
แม่นบ่ลูกสิเปิดตัวบนนั้นแม่นบ่
แม่นครับ แม่นครับ
แม่นติเราจะเอาแม่ไปไปใส่ลูก
เอาแม่ก็ไว้หมองเก้าละภาษาก็ไว้ทานละแม่น่ะเท่าแล้ว
ก็เปิดตัวกับแม่เลยครับ
เจ้าก็อยู่กับงัวคือเก่านั่นแหละเจซี
ทำลายจิตใจคุณสิตลอดทุกคนเลย
เป็นการแสดงแบบหลายบทบาทเลย
ว่าเคยเห็นเจซีให้ก็สิได้เห็น
เอา
โอ้ยมือก้อนนี่กูตกจากแล้วมันไม่เปลี่ยน น้ำตากูอาบเป็นสองคู่หมดตัว เอาเอาทำนี่เหรอมูสูเอาต้องพาลูกไปนอนไปลูกป้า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 
โอ้ยสิมันกินง่ายขนมอีผากไอ้เนาะ
เอาเอา พบช่วงต่อไปของทีมงานคำผุน
แมนค่ะพี่น้องคะสำหรับพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะอยากมวนอยากซื่นแล้วอ่ะที่นี่พอกับช่วงต่อไปเลย
แมนครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องพระเอกนางเอกทางระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
ค่ะ
หลากหลายศิลปินนำเสนอพี่น้องไปในช่วงแรกนะครับ พี่น้องระเบียบวาทะศิลป์ก็ยังยกห้องเก่าในช่วงต่อไปนะครับ เป็นรูปแบบของ